ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลนะครับมา พบกับพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับที่เห็นอยู่ข้างๆลุงตั่นก็คือ ต้นกล้า ต้นกระบากเนาะ ก็คือ ลุงตั่น ปลูกยางนาไว้เนาะปลูกยางนาไว้ หลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีต้นกระบากประมาณ 3-4 ต้นนะครับส่วนยางนาเนี่ย100 กว่าต้นนะครับปรากฏว่า เห็ดละโงกนะครับเห็ดละโงกก็เริ่มออกแล้วนะครับเมื่อช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่า ต้นกระบากนะครับเห็ดออกเยอะกว่าต้นยางนานะครับ ปีนี้ลุงก็เลย ทำการเพาะนะเพาะต้นกล้า ต้นกระบากนะครับตอนนี้ก็โต แล้วกำลังจะ เอาลงถุงดำนะครับเลี้ยงไว้ สักปีหนึ่งค่อยเอาลงปลูกนะครับก็เลยมานั่ง ทำต้นกล้า ต้นกระบากอยู่นะครับ ก็ ถือโอกาส มาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ งวดนี้นะครับ เป็นหวยลาวพัฒนานะครับงวดวันที่ 4 กันยายนนะครับ 2566 นะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาเลขเด่นนะครับเลขเด่นมาตัวเดียวนะครับ ส่วน สูตรที่ลุง วางให้นะครับก็ เฉียดฉิวเนาะใกล้เคียงที่สุดนะครับลุงให้ 43 เนาะออก 33 ให้ 92 เนาะก็มาออกล่าง 82 นะครับ ก็ถือว่า พลาดไปอย่างละแต้มเนาะไม่งั้นก็ คงจะได้เฮอยู่นะครับส่วนสูตร ใน งวดนี้นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ ผลหวยลาวนะงวดวันที่ 1 กันยายน เลข 6 ตัวก็คือ 738 233นะครับ233นะ ก่อนหน้านั้นก็คือ992 529นะครับ ตัวเลขที่จะมาเทียบก็คือ998 715แล้วก็937 433แล้วก็291 697นะครับ ตัวเลขที่เหมือนกัน ก็คือเหมือนกัน2ตัวนะครับ วันนี้ลุงตั่นก็ใช้ สูตรนี้อีกนะครับ ก็คือเหมือนกัน2ตัว นะครับ การหาผลลัพธ์นะครับคู่แรก ก็ <coughs> เริ่มต้นที่นะครับ คู่นี้เนาะ กับ หลักหน่วยนะครับ7บวก9คู่ที่2ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมนะ ตัวนี้นะกับ ตัวนี้นะครับก็คือ7กับ6ต่อมาก็ หลักแสนเนาะ ก็เป็นคู่นี้นะคู่นี้กับ หลักหน่วย9กับ3แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่งก็เป็น หลักแสน ช่องนี้กับ หลักพัน นะครับ9กับ8ต่อมาก็มาดูผลลัพธ์ 7บวก9เป็น16 16ก็เอา6มาครับบวก1เป็น7ลบ1เป็น5 7บวก6เป็น13บวก1เป็น4ลบ1เป็น2 9บวก3เป็น12 12เอา2มา บวก1เป็น3ลบ1เป็น1 9บวก8เป็น17 17 7มาบวก1เป็น8ลบ1เป็น6นะครับ ทีนี้ก็ มาหาเลขเด่นกันนะครับก็จะใช้ กลุ่มตัวเลขนะครับ กลุ่มนี้นะ มาหาเลขเด่นกันนะครับ เด่นนะครับลุงตั่นให้ งวดนี้นะ ให้อยู่ที่2 3 5 6นะ ทีนี้ก็มาลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุด ก็จะพิจารณาจากตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เทียบกับ สถิติที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นที่25เนาะ25 26 37 45 46ตัวนี้ก็61 63 71 81 83ทีนี้ก็ มาดู3ตัว3ตัว ก็จะมี 137 146 325 445เนาะ ฝนก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กนะครับ461นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการ วิเคราะห์นะครับ ก็พี่น้อง FC ก็ มอง ผลลัพธ์นะครับมองสูตรมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางให้นะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็อย่าลืม ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
สูตรที่ ได้รับชมไปนะครับ ลุงตั่นก็ยังใช้ สูตรเหมือน งวดที่ผ่านมาอยู่นะครับ เพราะว่าจากการเทียบ สถิตินะครับ ในสูตรเนี่ย ตัวเลข ไม่หลุดนะครับเพียงแต่ว่าลุงดึงออกมาไม่ตรงตำแหน่งนะครับ สูตรก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ แค่ดึงออกมาไม่ตรงตำแหน่ง ที่ หวยออกนะครับเพราะว่าที่ลุงดึงออกมา วางนะครับลุงก็เทียบสถิตินะครับแต่ปรากฏว่าเลขที่ออก มันก็ขยับนิดนึงนะครับแต่อยู่ในสูตรนั้นนะครับก็ถือว่ายังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับก็ลุ้นกันนะครับว่า จะเข้าอีกงวดหรือไม่ นะ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ